ทุกคนเตรียมพร้อมหรือยังอ่ะ โอเค เตรียมพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเล่นแมปนี้กัน ก็เริ่มเคลียร์พวกนี้ก่อน
ตั้งใจเล่นแล้วก็เอาหมดเอาจริงด้วย
นี่เคลียร์เสร็จแล้วนะ งั้นมาเล่นดาออปปี้
สู้สู้
นี่กัน ปึ๊บ อันนี้ไม่ได้เล่นแบบดราม่า
สู้สู้
อาจจะไม่ได้เป็นคนรวยอาจจะไม่ได้มี Robux นะ แต่ก็ มีกำลังใจเพราะผู้ติดตามน้อยมาก บ้างก็รู้ว่า ผู้ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหกล้วยเต็ม คาราเบล คาราเบลเอ๊ะ โอ้โห ก็มากระโดด เราเล่นแบบกระโดดมาตั้งนานแล้ว และอาจจะมีขี้โกงหน่อยถ้ามีสปริงจึงจะสามารถขี้โกง ได้ แต่อันนี้ เป็นผู้สิกิก ขวา จ้ะ เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วย เก็บ นี่เก็บกล้วยมาแล้วนะ ไงเอาไว้แกล้งคนแต่เราไม่ค่อยชอบแกล้งคนเท่าไหร่ เลย ชึบชึบ ทุกคนคิดว่า เราจะ
พี่ไม่เก็บดอก
เสียงอ๋อตัวนี้มีของ แล้วก็มีกล้วยได้ค้อนมา ได้ยินเสียงลื่นไหมนั่นแหละกล้วย ฉันไม่ได้วางไว้เพราะ อันนี้ เขาไม่ทำมาให้อยู่แล้วก็ไม่ใช้อะไรหรอก มีแค่กระโดด เฮ้ยอะไรอ่ะสปริงสปริง สปริง โหน ดูในกระเป๋าหน่อย ขอเอาเจ้ากล้วย นี้ไม่มีประโยชน์เลย ไหนโอเคจัดกระเป๋าเสร็จแล้ว แบบง่ายๆเลย
ถึงเราเป็นคนพูดบอกแต่หนูไม่อยากโดนให้พวก
นี่คือของวางกล้วยที่เราลื่นอ่ะ นี่คือของที่อยู่ในตัวเราตอนนี้ เขามาแกล้งตัวนี้กันเหรอ ถามหน่อย โอ้โห กล้วยด้วย ขอนะว่าเราจะไม่ลื่นเหมือนกับคนข้างหน้านี้ ปิดหรออยากให้ดูต่อจัง เสียงกล้วยเต็มคาราเบล นี่ไงคาราเบล ชุบ
เดี๋ยวกดใจให้นะคะที่
ไม่เอากล้วย
เล่นนี้จบเร็วๆ
นี่คืออะไรอ่ะ
1010
นี่อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะรอแป๊บนึงนะ มีคนเก็บไปอ่ะเราเห็นอ่ะ อ๋อค้อนเราได้แล้ว ทุกคนมันมีเวลาจับอ่ะ คือแบบ อยากให้ใช้ให้มันคุ้มๆ หน่อยนะ
สู้ๆนะ
คือแบบ เสียงนี้จัดเต็มคาราเบลเลยอ่ะ
พี่ตกใจ Roblox เลยแล้วนะ
มันเรา สามารถวางได้ ชุบ
หนูพิมพ์ไปตั้งหลายรอบแล้ว พี่ยังอ่าน
ชึบโอเค
คนเลย
เคลียร์พวกของ โอเค เวพื้นน้ำเพจแต่มันไม่
พี่ตกใจหนูแล้วหรอ
เท่าไหร่อ่ะมันน่าแค่เป็นเอฟเฟกต์อ่ะ พื้นลื่นอันนี้มันลื่นลื่น ลื่นอะ อะไร อะไร ตอนนั้นมีกล้วยเราไม่เอากล้วยเราไม่เอาเราใช้สปริง ใช้ให้ใช้ที่มันคุ้มๆเหมือนร้านที่
+1ไปให้พี่ตั้งนานแล้วนะ
นี่เราชัยชนะ เดี๋ยว มาถึงแล้วเหรอ ไงเกิน ไงเกินไปไหมครับอุ้ยแต่ตรงนี้ยากยากเนาะ ยากมาก นี่
พี่เล่นให้มันจบสิจะได้เล่นเกม Roblox สู้ๆเข้าไว้นะจะได้
โอเค โอเค มันก็คืออันนี้ไง ให้ดู เดี๋ยวเราจะทำฉากสวย
พิวทำไมต้องให้พี่เขากระโดดด้วย
ทำฉาก สวย สวยนะ
ทำไมเอ็น
เนี่ยล่วงลงไป
ต้อง แกล้ง
โอเคได้ผลหมดตัวเลย อันนี้มันจะมีด่านให้ขี้โกงอยู่นะ ใช่ โอ๊ย
พี่คือ
ล่วงอ่ะ ไม่เป็นไร เพราะเรา
สู้ๆนะ
อะชึบ อะชึบ ปกติเป็น อัน ปืนกระบอกหุ้ยทำไมก็เก็บไปเลยเห็นก็ไม่ทันอีก อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไม ว้า โอเคเป็นเหลือ2%แค่นี้นะทุกคน